เหนื่อยอ่ะ
โซเดมาคัมโซเดมาคัมเดมาคัมโซเดมาคัมโซเดมาคัมมาคัมมาคัม เดมาคัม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 โซเดมาคัม เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าอัน
โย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  ตาแจกติ๊บหน่อย <laughs> แจกติ๊บวัยรุ่นหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวัยรุ่นได้ติ๊บแล้วครับวัยรุ่นโอ้โหโยกใหญ่แล้วครับพลังมาเลยครับ <laughs> วัยรุ่นได้ติ๊บพลังมาเลยครับ <laughs> โอ้โห โยกใหญ่เลยโอ้โห ล้มไม่ว่าอย่าเสียหน้าก็พอฮะ <laughs> งานนี้เสียหน้าไม่ได้ฮะโอ้โห โยกเต็มที่ฮะโยกเต็มที่ ล้มไม่ว่าอย่าเสียหน้าฮะโยกไปโยกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โยกไปโยกไป <laughs> โย โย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 เออเออเออ
เจอ ถ้าอีกเอาไว้หนูเต้นเหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs> พักเหนื่อยพักเหนื่อย <laughs> คนดูท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนั่งดูวัยรุ่น <laughs> นั่งดูวัยรุ่นเต้น <laughs> เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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  นั่งดูหรือจะนั่งหลับแล้วครับ คุณปู่ฮะคุณตาฮะดูวัยรุ่นโยกนะฮะดูวัยรุ่นโยกนะฮะ ถ้าไม่มันคุณตาจะหลับแล้วนะฮะ <laughs> คุณตาจะหลับแล้วฮะนั่งดูวัยรุ่นโยกนะฮะ คุณตาจะไม่ไหวแล้วฮะตาจะปิดแล้ว <laughs> ว่าเต้นไม่มันนะฮะคุณตาหลับแล้วฮะ <laughs> อย่าทำให้คุณตาเสียหน้านะฮะโยกไปโยกไป
ตาวันนี้หนูทำความสะอาดบ้านทั้งหมดเลย
โยก <laughs> ตาไม่ไหวแล้วฮะ ตาขอไปนอนก่อนนะฮะ
เหมือนกัน
จบข่าว